สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC
โอ้ยปากผู้เดียว คนมันผู้เดียวตัว ลูกหลานได้ตัว
เดี๋ยวเมียอยู่ของหัว
หือไผสิเอาเมียน่ะ
ฮะ
พ่อใหญ่
ฮะ
สิเอาเมียดิเดี๋ยวนี้
อยู่นี่ดู
ได้ยินว่าไผก็เว้าเจ๊งๆอยู่ว่าผู้สาวซ้ำน้อยมาเผาเดี๋ยวนี้
ว่าไผ ไม่ใช่
แล้วเจน้อย
มันบอกว่าเจ้าของเลยเจ้าของเนี่ย มันปากปุ๊บ ก็เอามันเกียร์สี่เกียร์เทียงบ่แบบ มันก็ตีได้
โอ้ยเขา แม่ก็บ่ได้เลยแม่
ลุยเดี่ยวผู้เดียวเมื่อวานได้บ่าวเบนมาช่วย <coughs> มื้อนี้เพิ่นจัดผู้เดียวเพิ่นมื้อนี้
แต่บ่รถเขายังบ่ให้ซ่อม ว่า
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าสิเอาอันแม่ใหญ่มาเลยซะดอก
เดี๋ยว
เอาใหญ่เจ๊น้อย
มันเท่งมันนั่นแหละ ยาว มันเป็นมันรัว
ว่าไม่ได้เงินจะเอาอาหารไปใส่บ่วะ
ฮะ
เงินจะเอาอาหารไปใส่บ่วะ
อืม
มันใช้หายใจ
เอาต้องไปไงบ่
เฮ้ย เดิน
บ่วะ
โตกูยังสิบ่รอดแล้วบ่พ่อใหญ่
เองยังบ่รอดแล้ว
ว่านนะไปเยี่ยมว่านนี่ไปเยี่ยมค่อยมืดเมื่อวานนี่
เป็นไง
จุเพิ่นก็อยู่หั่นแหละบ่ลองส่องแสงซะละน้องตองแต่งหั่นแหละ
อืม
<laughs> ไอ้แจ้งกับเมีย
มาดู
ลูกก็ไข่ มีแต่เพิ่นน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเมียก็หาก็ยังบ่ทันแข็งแรงซ้ำหาก็ย่างได้
ไป
เมียไอ้แจ้งหั้นแหล้ว ได้ลูกเองมันเรื่องเฮ้ออยู่ติ บ่ได้ไปหาหม่ำ ใส่ผู้เดียวเลยพี่น้องบ่ลังจังลังจังลังจังเลย
ไป
เออ ลงระวังไปผ่าตัด
อ๋อ
ผ่าลูก
ไผ
กู
แม่น้องก้องพี่น้อง ผ่าออกแล้ว
เราไม่ได้แบบเขา
ลูกเราบ่ได้เป็นหยังแต่ว่า
ฮะ
ลูกเราบ่ได้เป็นหยังแต่ว่า
เป็นยังบ่เป็นยังเขาสิผ่าออก
เออ
ลูกก็บ่เป็นแรง
ผู้ไปซื้ออันมักซาลีนำเด้พี่น้องแม่ใหม่น้องก้องนะ ว่าเจ็บท้อง เจ็บท้องแล้วลูกบ่ออกบ่หรือจังใดมันขึ้นหัวใจ เขาเจ้าส่งขึ้นสวรรค์ผู้เดียวนี่
ลงปากเซ่ไปหาจุ่มนั่นแหละ
เขาเจ้าส่งขึ้นสวรรค์แพทย์หมอเพิ่นส่งขึ้นโรงหมอใหญ่ มื้อนี้สิผ่าออกได้ยินว่าได้ยินพ่อใหญ่มาเว้า
ลาเวท
พยานลูกแล่นอัดหัวใจ
โอ้แสบหัวลูก
แต่ถึงกูล็อกกา4 เดือนเนี่ยโอ้ย ตัดคำตัดเวรมัน
ตัดมีแฮงนะพ่อใหญ่เอ้ย เฮาเมื่อยได้เมื่อยบ่ได้คือใจสิขาดคือสิตายนี่
โอ้ตัดแต่ก็พ่อ
เฮ็ดนา3คนปีนี้ มีหลานสาวหลานชาย
อืม
พ่อใหญ่ก็เป็นคนไทย
ลกกะพร้อม
ต้องหาแม่ใหญ่มาเพิ่มขยันเมื่อย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ผมจะภาพ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเรียกมันนั่งปากกากาเลย
มันแดด
มันแดด
พ่อใหญ่เพิ่นสิออกเมือนาพี่น้องเอ้ยเมือแปลงเถียงผู้เดียวเพิ่นพอได้อยู่ได้เซายามฝนตกฟ้าลงเฮ็ดไร่ไถนา
ให้ลานเช่านี่แหละ
<coughs> เฮ็ดเอาจักไร่ปีนี้
มุ่งว่าชิบหายนี่แหละ
โอ้ได้ดอกเนาะ10สอบไร่ละสอบ
เออบ่แล้วเฮ็ดหน้าให้ใหญ่ให้แหล้ว
เออ
ทางหน้าให้น้อยแน่ไหลรวมกันชิบหายพอ
ไถนาก็อยู่นำตัวเองพี่น้องเอ้ยดำก็นำตัวเองลกก็นำตัวเอง <coughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่หลาย
หน้าแล้วเฮ็ด
แต่แม่ใหญ่อยู่เฮ็ดเบิดได้เนาะตอนแม่ใหญ่ยัง
เฮ็ดหมดนั่นแหละ
แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าเหือแห้ง แข้งขาก็ บ่แข็งแรงแล้วก็บ่มีผู้ซอยผู้ดึงนี่แหละเนาะบัดนี้
อืม
<coughs> พู้นแหล้วถ้า ลูกเต้าแล้วพู้นแหล้วเขาจั่งสิไปซอย
แต่ว่า
ซุมเฮาแล้วพู้นแหล้วก็สิไปซอยไปดึงนำอยู่ดอก
นี่แหละ
ลูกเต้าหลายคู่หลายคนเขาก็ไปซอยดอกเนาะพ่อ เฮ็ดไป
เฮ็ดไปนี่แหละ
พอได้กิน
ลูกเอ้ย บ่ได้คบได้กินน้ำบ้านน้ำเมือง ผู้เสียก็เสียไปผู้ยังก็สู้
อืม
<laughs>
หมดเท่านั้นแหละ
เรื่องมัน
ผู้เสียก็
เฮาก็บ่วิดทางไปอันเดียวนั่นแหละ
ตั้งแต่ไปช้าไปไวเนาะพ่อใหญ่
อืม
เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <coughs> พอนำเอื้อยเพิ่นก็จักหน่อยเพิ่นก็ข้ามเมือล่ะพี่น้องเอ้ย
เออยังแต่3คนแล้วอยู่ในเฮือนบ้าน บ่มีไผแล้ว
ยังได้อยู่อยู่ดอกอีกหว่างเดือนหนึ่งผู้บ่จักเนาะยังได้ดูนำพ่อใหญ่
เออพ้นแล้ว
อีก
ถ้าพัวได้กันพ้นแล้ว
ผัวยังไปตัดอ้อยแม่นบ่
อืม
ผัวไปตัดอ้อยมาผัวส่งเงินขึ้นมาให้แล้วก็ได้ค่ารถแล้วเพิ่นก็สิพาลูกลงเมือ ลูกไผผัวมันเนาะพี่น้องบ่ตีแล้วอยู่นำพ่ออีกพู้นแหละได้อีกเดือนหนึ่งเดือนปลายพู้นแหละ
อืม เฮ็ดได้
อืม
ขอบแค่ครัวมัน สิห้าม ห้ามบ่ได้
แม่นหั้นแหละ อยากไปแล้วก็ไปเนาะพ่อใหญ่
เออ
ฮอดยามมาแล้วก็มา บ่เท่านั้นแหละเนาะ
มา มาบ่มาก็สุดแล้วแต่เขา
เอาง่ายๆ โลดเนาะพ่อใหญ่
เว้าง่ายๆ เด้อข้อยน่ะ เขาห้ามเขาบ่ได้ดอก หมู่ว่าบ่ให้ไป บ่ให้ไป เฮาน่ะห้ามเขาบ่ได้ ลูกไผผัวมัน อย่า
นี่พี่น้องเอ้ย พังคักๆ โลด พังจากปากพ่อใหญ่โลด <coughs> ห้ามบ่ได้ ลาวว่า ลูกไผผัวมันไปอยู่ มันบ่ถืกไผ ไผก็บ่จักดอกพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็เดียว
มันจะบุญหลายเลยแม่ใหญ่เนี่ย
ลูกผัวทางนั้นเขาก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าเขาเฮ้ยเนาะ ลูกก็เป็นตาแพง แต่ทำไมสิไห้สิฮ้อง
สิไห้
คน
ก็ว่าบุญหลายแหละ
บุญละลายเลยนะแม่ คนโมโบ บ่ซ้ำคือหนึ่งแม่ใหญ่ซ้ำ
อันไปถิ่ม ไปส่งสการนะ แม่ใหญ่น่ะหลายอีหลี พี่ซุมเฮาอยู่หั่นน่ะ บุ่มแนมไปยังเฮือนอากันก็ยังมีอยู่
จ
นในหนทางยืดยืดยืดหลายแฮงแม่ใหญ่ คนไปส่งสการน่ะ คนไปส่งสการอันทาโบบ่หลายซ้ำใช่บ่พ่อ
บ่เลย ช่วยบ่ฮอดบ่ครึ่งนะ บ่ครึ่งของแม่ใหญ่
ผักหอมได้ใส่อยู่บ่
ใส่แล้ว
เอามา มา ต้มหัวไชเท้า
ฝนตกมาแล้วเอาก้าก่อนหมู่โลดเด้อพ่อใหญ่
ว้า ทั้งไปนี่เลยลูก
นวลก่อนหมู่โลด มาจั่งได้ดำก่อนหมู่ เถื่อลูกเต้าบ่ทันดำก็ไปดำซอยทั้งเจ้าก่อน
ทั้งไปนี่
เฮ็ด 10 กว่าไฮ่เฮ้ย
ผัก
ผักทางซ้าย
เฮ็ด
ผักข้าวคล่อง ผักขะเมก ผักหอม ผักกระโดนน้ำน้อยอย่างเนี้ยแหละน้อยนะ ปลูกแต่นี่ ซ่อนทง
วงซ่อนนะทง
นั่งนะ มาให้คนละสอบดี
บ่ดีกว่าบ่
เอาจาก 10
หาละยาหั่น
เอาจาก 10 ไฮ่หว่า
โอ้
เพิ่นอยากเฮ็ดจัก 10 ไฮ่อะ เพิ่นมีแฮงกะเพิ่นสู้
ไปก็ไป ผู้ยังก็สู้
บ่อีพ่อ
เฮ้ย
อีแต่น้อยมันคือ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิออกเมือแปลงเถียง มาแว่เบิ่งลูกพู้น
เออ กับแบบ
เงี่ยงเล็งเสงเล็งเสงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตาก็ตาข้างเดียว
จักว่าบ่ให้เฮ็ดแต่ยังอยากเฮ็ด
คันแม่นบ่เฮ็ดนากะ เก็บนำลูกเต้าเศษโยมมาแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้ให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ยังอยากเฮ็ดเนาะ เพิ่นมีแฮงก็เคยเฮ็ดก็อยากเฮ็ด หากเฮ็ดบ่หลาย ปีนี้จัก 10 ไฮ่ลาวอะ
โอ้ พอดีอัน นางฮิปก็อยู่แต่ว่า
บ่ เอ้ยฮิปบ่ได้อยู่ ลาวรอเงินผัวลาวมา เงินผัวลาวมาแต่ตัดอ้อยลาวก็เมือ
เออ แล้วเฮาคันสิเปิดด่านน่ะเนาะ
เออ สิเปิดด่านแล้วเด้
แม่นเปิดด่านน่ะเมื่อแล้วบัดนี้
ผัวเรา
เมื่อก็บอกกะเด้ว่าให้มึงให้กุ้มได้ว่าอย่าเฮ็ดคือเก่าได้ว่า ผากมาให้พ่อได้ผากมาให้ลูกได้ของอีวานมันก็บ่ไปได้
บ่เฮ็ดคือเก่าคือหลังได้บ่
อืม
ยอมอยู่เนาะ
อยู่นำพ่อใหญ่แหละ
อยู่นำพ่อใหญ่ได้หาถามมันบ่ไป
เฮาสิอยู่นำพ่อใหญ่ได้มันบ่ได้ไปได้ บอกว่าอีวานบักลุย
อืม
บักลุยน่ะก็บัดทุ่งขึ้นมาแล้วก็พ่อใหญ่ว่ามานั่งในบ่อนแม่ใหญ่ตายน่ะก็คิดฮอดอีแม่ใหญ่เด้เว้า
อืม
พ่อใหญ่ฮะอีพ่อคิดฮอดแม่ใหญ่
ขายหมดเจ้าข่าวแล้วจ้ะ
อึ่งเฮาก็ยังได้พี่น้องยังกินบ่ได้หมดได้มันอยู่ในนี่แหละ
เด้อมันยังแม่ขวดลงไปว่านี่
เห็นจักโต
ยังชิปไปโตแล้วค่ะยังว่า
อันนี้เท่าใดเด้น่ะเห็นเป็นหมงเป็นหมงอยู่เพิ่นเฮ็ดเด้นะเด้น่ะเพิ่นเฮ็ดจะคือควายจิหล่อนี่ข้างทางนั้นเด้นะ
เออ แม่แน่โจกขา
มันก็น่าตายเนาะอยู่แบบนี้
เออ มันก็ยุกๆมันก็กินขี้ดินนี่
บ่
อืม
จะว่าจังอยากเบิดทางเลย
โอ้ยมันกินขี้ดินได้
เรามาบอกเราสิมาเฮ็ดเถียงเราอะแล้วมาแวะเล่นน้ำสิมาแปลงเถียงเราอะพอได้อยู่ได้เศร้าบ่ดำนาบ่ใจกินขี้งัวสิเบิดคอกล่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนจ้ามันขุดลงต่ำบ่จักเนาะปาดโถสุดเลวจริงๆบ่อนมันสูงขุดไปเบิดเลยเฮ็ดแนวใดนี่งัวสินอนในไสบัดนี้อืมมันก็ขี้งัวพี่น้องเอ้ยฝุ่นทั้งนั้นยามฝนตกน้ำหงเบิดงัวบ่มีบ่อนนอนเลยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง